ถามตอบชีวิตประจำวัน16บหเนซบวาอเมอเพสเาถามตอบชีวิตประจำวัน16บหเนซบวาอเมอเพศเฉาสัตว์พูดคุยกันหรือไม่ ตรีสามยาคาอเชนเจสกาเปียวชาตลาสัตว์พูดคุยกันหรือไม่ตรีสามยาคาอเชนเจสกาเปียวชาตลาแน่นอนพวกเขาคุยกันตูดูอเชนเจสกาเปียวชาดาโปทีซ่าเจ้าค่แน่นอนสุดเอะ ສະດາລົງລະລົງປາເອັດແຈງຈົນເກົາລາແມ່ໄລແມ່ເນາະບາພິດລຸແນ່ນອນສູດາເຕີຈະແດ່ເຮົາແດ່ໝັ້ນແດ່ເຮົາຕາບໍອັນອ່າທີກູມາປາແບແນ່ດີສາຈົກກະໄປລຸພິດລຸຕູໂຕອ່ຈင်းຈင်းສະກາປ ્યો ຈາຕາບໍລຸແບປາດາແລແມງຄອງແມ່ໄລແມ່ເນາະຫົາກະຈົນປ ્યો ຈິນຫນາກະດໍຈົນໂຕດ້ວຍ စာလုံးကြီးတလုံးကြီးလည်လာပြီးအထိပယ်ယူတာနဲ့၀ါကျတစ်ချောင်းလို့တိောက်ထားတဲ့အထိပယ်ချင်းမတူပါဘူးเนาะအဲ့ဒီแน่นหน่ဆိုတာကတေချာတယ်ဟုတ်တယ်မှန်တယ်ဟုတ်တာပေါ်တော့ပါပြီးဖြစ်ကြီးဖြစ်မှာဗောเนาะဒါဗိမဲ့ဒီစာကြောင်းတိောက်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ဒီမှာအစားထိုးထားပြည်တာเนาะသူတို့အချင်းချင်းစကားပြောကြတာပေါ့အဲ့ဒီစကားပြောကြတာပေါ့ကိုကပဲแน่นหน่ထဲမှာပါသွားပါပြီเนาะแน่นนอน พวกเขาคุยกันตูดดอัจฉชนเจสคาเปียวชาดาโปพวกเขาพูดถึงอะไรตูดดบาดวีเปียวนิชาดาเลพวกเขาพูดถึงอะไรตูดดบาดวีเปียวนิชาดาเลพวกเขาพูดถึงสัตว์อื่น ตูดูตาัดตาเร็วสาด้วยอจาจยวเปยจาเดวพวกเขาพูดถึงสัตว์อื่นตูดูตาชัดตาเร็วสาดโดยอจาจยวเปยจาเดวพวกเขาพูดถึงอะไรอีกตูดูตาช้าบาเริมีาเปียจาเดเลพวกเขาพูดถึงอะไรอีก ตูโดตาช้าบารุวิมยาเปียวจาเดเลพวกเขาพูดถึงอาหารและสภาพอากาศตูดกะอาซาอัตาตเนยาดิอุตุอาจางเปียวจาเดพวกเขาพูดถึงอาหารและสภาพอากาศตูดกะ อาอตเตวยาดิอุตุอจจองเปยวยาเดพวกเขาพูดถึงเราหรือไม่ตูดูกะงาดูอจจองเปียวนชาดาลาพวกเขาพูดถึงเราหรือไม่ตูดูกางาดูอจจองเปยวนจาตลาพวกเขาพูดถึงเราหรือไม่ตูดูกา งาทูอัดจองเปียวนิจ่าดาลาแน่นอนพวกเขาพูดถึงเราเฮาเตตูดูกางาทูอัดจองเปียวนิจ่าเตแน่นอนพวกเขาพูดถึงเราเฮาเตตูดูกางาทูอัดจองเปียวนิจ่าเต พวกเขาพูดถึงอะไรเกี่ยวกับเราตูดูกางาดูอาัจจาวปาเปียวชาเล่พวกเขาพูดถึงอะไรเกี่ยวกับเราตูดูกางาดูอัจจาวปาเปียวชาเล่พวกเขาบอกว่าเราเป็นคนตลกงาดูเยเซียพเพเทลุก ตูโดเบียจเดงาโดเยเสียพิเตลตูโเบียจาเดพวกเขาบอกว่าเราเป็นคนตลกงาโดเยเสียพิเตลตูเบียจเดฮ่เราไม่ได้ดูตลกนะแต่สัตว์นั่นแหละดูตลก ฮ่าจันนโรกกะยีเสียมะเฮ้าป่าบูตรัยสามยากาเปยีเสียเก่าด่าเล่ฮาเราไม่ได้ดูตลกนะแต่สัตว์นั่นแหละดูตลกฮ่าจันนโรกกะยีเสียมะเฮ้าป่าบูตรัยสามยากาเปยีเสียเก่าด่าเล่ เราดูตลกเพราะเราใส่เสื้อผ้างาดูกะอวุอาซาวุทาลุยียาเดะเขากดีว่าจ้ากะตุสโลดากาบอกนะ้อเทรซันดูกะลูดีกูยียาแดจายีกาลูดูกะอวุอาาวุทาลุตูดูกะยียาเดะส,สุด,นอนดอยอดเจ้าน้อดูได้สั่งเจ้าพดถ่านะนาะเราดูตลกเพราะเราใส่เสื้อผ้า งาดูกะอโวอาซาโวทาลุยียาเดพวกเขาเป็นสัตว์ที่ไม่สวมเสื้อผ้าตูดูกะอโวซามโวทาเดตริชาเวยโมลุลบาพวกเขาเป็นสัตว์ที่ไม่สวมเสื้อผ้าตูดูกะอโวสามโวทาเดตริชาเตยโมลุลบา พวกเขาเห็นคนสวมเสื้อผ้าเป็นเรื่องตลกอาวุวซาอัวทาเดลูดเวกูยิเซียโลตูโดเมนเดพวกเขาเห็นคนสวมเสื้อผ้าเป็นเรื่องตลก a e าอาวุวซาอัวทาเดลูดเวกูยิเซียโลตูโดเมเดเขากล่าวกับนักข่านี้ Thai ซึกบิวนี่สิบัวอเมอภิอปัย6ကိုကျွန်တော်ဒီလောက်နဲ့အ송တတ်မှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျ Thai ซึกบิวလိลานေ जातो သူများအတွက်အစစ်ပြင်မယ်လို့ကျွန်တော်မျိုးလိပ াড় တယ်ခင်ဗျ Thai ซึกบิวအခြေခံမရှိတေတူတယ် Thai ซาအခြေခံမရှိတေတက်တူတွေအတွက်တော့အခက်အခဲဖြစ်နိုင်မယ်เนาะ ဒီအခုကျွန်တော်ဒီ Thai Saka ပြောပြုလုပ်တဲ့အရေးရချက်ကတော့အခြေခံသမားရှိပိသာသူတွေအတွေ့အသိပ္ပို့အတွေ့ကျွန်တော်ပြုလုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်เนาะ Thai Saka ပြော Thai Sa အခြေခံလိလသမားတွေအတွက်ကတော့နောက်ထာကျွန်တော်အစကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်ပြုလုပ်ဗီဒီယိုဖိုင်ကလေးတွေပြုလုပ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะကျွန်တော်အစ B54 လေလောက်ရနေတရာအထစ်ကိုကျွန်တော်ပြုတ်လို့ပြီးသွားမှဖြစ်ပါလေခမ